สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็ มาที่นาเนาะ มาดูเช้าๆมาที่นาวันนี้บรรยากาศเช้าๆที่นาครับ ไม่ใช่ที่นาที่ทุกคน ข้าวไร่เนาะเราก็มาเกี่ยวข้าวครับวันนี้มาเกี่ยวข้าวที่ ข้าวไร่เนาะตอนนี้เราอยู่บนกับยอดเขาทุกคน เราอยู่บนกับยอดเขา สวยงามมากทุกคน สวยงามมากแล้วก็เช้านี้ก็ เสียงนกร้อง อันนี้คือนกตัวนี้สวยมากทุกคนเป็นนกชื่อนกพญาเสือไฟนกพญาไฟตัวมันสีส้มทุกคนสวยมากนกตัวเนี้ย แต่เราไม่สามารถทำคลิปได้เพราะว่านกมันบินไกลแล้วก็กล้องเราก็ไม่ค่อยจะดีทุกคนเราอยากได้ที่มันถ่ายดีๆเพื่อทำคลิปออกมาแต่ทำไม่ได้ทุกคนว่ามันนกตัวนี้มันบินห่างมากเลยโอเคทุกคนเปลี่ยนเรื่องดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูต่อว่าวิวสวยๆมันเป็นยังไงแถวนี้นะเดี๋ยวไปดูกันทุกคน โอ้สวยงามทุกคน เนี่ย สวยงามเป็นข้าวไร่เนาะ ทุกคน นี่จะปลูกข้าวแบบสวย เดือนพฤษภาทุกคน ข้าวแล้วก็เดือนนี้ก็ตุลาเกี่ยวแล้วทุกคนเนี่ย นี่สวยงามมากทุกคนดูดิ สวยงาม อากาศที่นี่เริ่มหนาวแล้วทุกคนเดือนกลางเดือนตุลานี่ก็18แล้วเริ่มหนาวแล้วทุกคนเริ่มหนาวแล้ว บนดอยนี้เริ่มหนาวแล้ว โอเคทุกคน นี่ โอ้ยสุดยอดเลย อยู่ในดงข้าว เดี๋ยวถ่ายไปลง TikTok ก่อนทุกคน มันจะมีภาพสวยๆสักครั้งไหมในชีวิต นี่ สวยงามทุกคนสวยงาม สวยงามมาก ว้าว แจ่มเลยอ่ะ ทุกคน แจ่มแจ่มแจ่ม สวยงาม มาก ตกซะเนาะตกซะเนาะ โอ้ย ว้าว โอเคทุกคน สวยสวยสวย โอเคเพื่อนๆ ครับเช้านี้ทุกคน สวยงามมาก ก็จะสวยประมาณนี้ทุกคน เนาะ นี่ โอ้ยอย่างเต็มเลย ทุกคน อากาศเช้านี้ก็เย็นสบายทุกคนบนดอยเนี่ย อากาศเย็นสบายแล้วก็จะพูดไงดีนะ อากาศดีวันเถอะเช้านี้แล้วก็ ยังไงล่ะแบบช่วงนี้ก็ปลายฝนแล้วทุกคนก็ฝนก็เริ่มไม่ตกแล้วเพราะเข้าเดือนพฤศจิกาแล้วเนาะ โอเคทุกคนวิวก็จะสวยประมาณนี้นะครับ จากนี้ไปก็วิวนี้ก็จะจืดจางหายไปเนาะวิวแบบนี้ก็จะไม่มีแล้วต้องรอปีหน้าปีเดียวก็จะได้ภาพสวยๆแบบนี้สักภาพหนึ่งทุกคน นี่ฮะทุกคน นี่ให้ดูข้างหลังฝั่งนี้ทุกคน เอ้ นู่น สวยงามมาก วันนี้พาทุกคนมาชมวิวทุกคน วิวบนดอยเนี่ย นี่ นะครับ อลังการงานสร้างจริงเลย สวยงามมากทุกคน วิวก็สวยแล้วก็ อากาศก็ดีทุกคนช่วงนี้ อากาศเย็นสบายเนาะ อากาศมันจะเย็นสบายมากช่วงนี้ อากาศไม่ร้อนเลย แบบ มันสดชื่นทุกคนไม่พูดไงดีอะ อากาศมันสดชื่นมากมันเย็นสบายดีมันไม่ร้อนอ่ะมันก็ไม่เย็นอ่ะ มันพอดีเลยอากาศมันพอดีเป๊ะเลยอ่ะมันจะพูดไงดีเนาะเนี่ยทุกคน ข้าวนี่สวยดูนี่ นี่ข้าวออร์แกนิก ทุกคน นี่ เพื่อนๆว้าว สวยงามสวยงามทุกคน เพื่อนๆ วันนี้ผมเองก็ มา เพื่อนๆมาเดิน ที่นะเข้าไร่ทุกคนคันมากทุกคนคันมากเพราะว่ามันคันนะทุกคนในไร่เนี่ย วิวมันสวยทุกคนแต่ว่ามันก็คันนะ ทุกคน มันคัน วิวก็ประมาณนี้ทุกคน นี่ครับทุกคน สวยงามมาก นะครับ ตามท้องเรื่องนั่นแหละ ชันตรงนี้มันชันนะทุกคนมันค่อนข้างจะชันนะ มันชันอย่างนี้ทุกคนตามภาพเลยนะ มันชัน มันเป็นดอยลงไปอย่างนี้เลยนะครับเวลา เอาข้าวลงก็แบกลงไปเนี่ยเหนื่อยมากทุกคน บอกเลยว่าเหนื่อยมากโอเคทุกคนเนาะ นี่ นะครับ โอเคทุกคน ข้างล่างแล้วก็เกี่ยวแล้วข้างบนยังไม่เกี่ยวทุกคนโอเคทุกคนวิวก็ประมาณนี้ นะครับ นี่ โอ้สวยงามมากเลย เยี่ยมเลยอ่ะทุกคนวันนี้โอเคทุกคนโอเคเพื่อนๆยังไงก็ ฝากให้กำลังใจช่องนี้ด้วยนะครับช่องวิถีชาวดอยยังไงก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับให้กำลังใจช่องนี้ด้วยนะครับผม ยังไงก็ขอฝากติดตาม ชม EP ต่อไปแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้างบนดอยนี้นะครับทุกคน ยังไงก็อย่าลืมนะครับ โอเคครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับฝากกด